สวัสดีอีกครั้งครับกับ LINE Rangers สำหรับผมถ้าพูดถึงตัวผมเองนั้นแล้วนะ ผมก็ เหมือนเป็นดูเป็นคนป่วยเวลาเข้าไปอยู่ในสังคมครับ ก็คือแบบอาจจะคุยคนอื่นไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรประมาณเนี้ย คือผมก็รู้ไงว่าบางทีก็ บางเรื่องเราก็พูดไม่เก่ง หรือไม่รู้ว่าจะ ตีเนียนไปกับเขายังไงดีไง คิดบทสนทนาที่แบบให้เข้ากับ ระดับของคนที่เราจะพูดคุย ผมก็ทำไม่ค่อยเก่ง แต่ก็รู้ไงว่าตัวเองมีปัญหาตรงนี้ก็ อ่ะเมื่อเราพูดไม่เก่งแล้วก็เป็นนักฟังที่ดีก็แล้วกัน แต่ พอไปจะเจอก็ มีคนหนักกว่าผมอีกว่า <laughs> มีคนหนักแล้วเขาไม่รู้ตัวไงครับ ว่าเขามีปัญหาอะไรประมาณเนี้ย เขาเลยไม่คิดจะแก้ไขก็ เขาก็พยายามจะ ยืนชนไปในแนวทางของเขา ซึ่งมันก็ไม่ได้แก้อะไรให้ดีขึ้นเลย ก็ ช่องว่างระหว่างทั้งสองฝั่งเขากับสังคมก็ยังห่างกันเท่าเดิม บ่นไปทำไมก็บ่นไปงี้นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะโชว์ PVP เหมือนเดิมครับ มันน่าจะเป็นประเด็นสำคัญที่สุดแล้วครับ อ่ะดูรางวัลกัน อวดไม่ได้ไม่ค่อยได้แล้วก็ช่วงนี้ ก็ได้อยู่บ้างนะ พูดยังไงสับสน <laughs> คือเล่น2 ID ไง มันก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างว่า ID ไหนได้ ID ไหนอด แต่ที่ได้มารู้สึกออฟมันห่วยครับ ยังไงก็ได้กล่องสีนี้ใช่ไหม แต่ก็ออกแต่5ดาว 5ดาวก็ยังดีนะ ก็เวลาไปใช้อัปเกรดไง ก็5ดาวแค่10ชิ้นเอง น้องตีเนี่ย ไอ้5ตัวที่พี่บอกอ่ะ2วันน้องก็ได้ของไปบวกแล้ว ได้6ดาวแม็กซ์แล้ว อ่ะบอสมาแล้วเหรอโอ้ใกล้ตายอ๋อตัวนี้ผมไม่เอาครับ บางวันมันไม่ถูกใจไงไอ้นี่เราไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่ ก็ปล่อยให้ตีกันไป คืออยากประหยัดแล้ว <laughs> แต่บางทีก็ทุเรศนะเพราะผมจะไปหัวร้อนในส่วนอื่นแทน PVP นี่แหละโอ้โหแบบร้อนเดือดเลย เกลียดเกลียดเกลียดเลย ไม่รู้ไปพิมพ์ด่าที่ไหนอีกพี่พิมพ์คำหยาบใส่ระบบไปตั้งหลายรอบแล้วนะ <laughs> ดูเร็วไหมพี่ก็บางทีก็ไม่ค่อยอยาก บอกตัวตนไงคือเราก็อยากระบายเต็มที่ว่าเอ้นี่เว้ยไม่ชอบเว้ย แต่พอมีตัวตนเราก็จะ ต้องเกรงใจสังคมนะเดี๋ยวเขารู้สึกแย่ไปนะ ก็ แต่พอทำเป็นใครก็ไม่รู้เนี่ยด่าได้เว้ยกูไม่ชอบกูบอกไม่ชอบเว้ย แต่พอเราไปอยู่ในชีวิตอะเราก็ต้อง เกรงในระดับหนึ่งเพราะถ้าเราพูดไม่ดีต่อใครไป มันก็นั่นแหละเขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดไม่ดีใส่กลับเรามา คือเราด่าเขาอะเขาก็ด่าเราได้ไงก็ถือว่าเหมือนเปิดช่องให้เขาอะ แล้วคนเราอะมันก็มีเรื่องให้ด่ากันอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ เราก็ไม่ได้บริสุทธิ์ผุดผ่องอะไรก็มีข้อผิดพลาดกันบ้าง บ่นไปนอกเรื่องเยอะครับ พี่ก็เดี๋ยวดูในระดับเดิมๆโอ้โหแพ้รวดอีกแล้วเหรอชนะบ้างดิ โดนเอาคืนแล้วเปล่าวะก็คงงั้นแหละนะ เลื่อนไม่ได้สักทีอย่างนี้ คือตอนนี้แนะนำแล้วกันครับถ้าพอสู้ไหวเนี่ยอย่าง ID นี้ผมสู้ได้ ID หัดเป็นไก่ผมสู้ได้ ผมก็จะเลือก แต่ไม่ใช่ว่าชนะทุกตานะ <laughs> คือมีบางตา ขอใช้คำว่ากวนตีนจริงๆก็คือไม่รู้สาเหตุว่าแพ้เพราะอะไร คือเล่นมาก็เลเวลเท่าๆกันเนี่ย แล้วทำไมเราแพ้วะอะไรอย่างเงี้ยเราก็งงไง แบบสู้ไม่ได้เลยอะโอ้ตีแตกหมดก็เลย กูจะเอาไง กะจะอยู่ท้องหนึ่งใช่ไหม <laughs> เพราะสัปดาห์นี้หรือว่า สิ้นเดือนว่าจำไม่ได้ละ อีก1 วัน 5 ชั่วโมง ก็ไม่ใช่4 ทุ่มวันศุกร์ฉบับน่าจะเป็น4 ทุ่มวันเสาร์แจกรางวัลแล้ว อยู่ระดับนี้ก็ น่าจะไม่กี่บี้ครับ ไม่ได้ดีกว่าเดิมเลยด้วยซ้ำใช่ไหมอยู่ก่อนหน้านี้ก็อยู่เงิน แรงสูงสุดก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ครับเขาน่าจะตายไปถึงแล้ว ซึ่งเราห่างจากเขาเยอะนะ อย่างว่าเขาตั้งรับก็แพ้ก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะ แล้วพอไปตีเขาก็เสือกเก่งอ่ะก็ปวดหัวดิ อ่ะเริ่มแล้วกันนะครับ ผมเล่นสูตรนี้ครับใครมีตัวประมาณนี้ทำตามได้เลยครับ เนี่ย ทีแรกจะยื้อกันสักนิดครับไม่ยื้อดีกว่าครับตีตายไปเลยครับ เป้าหมายก็คือยัดป้อมนี่แหละครับแต่ไม่ได้ใช้ตัวสเปซตีป้อมนะ ใช้ตัวทั่วๆไปนี่แหละ ก็คือถีบไปหลังป้อมครับแล้วก็ยิงป้อมโล่งๆครับลุ้นให้บอทใช้ไอเทมไม่ครบก็แค่นั้นเองโหดูดิ missile เขายิงฉลามเรา ตายไป เพียบเลย <laughs> โคตรโหดอะจบแล้วครับ วิธีนี้ดีอย่างไรก็ จบเกมเร็วดีครับ อย่างไอดีหลักที่ผมเล่นให้ดูเมื่อวานเป็นไงบ้างล่ะ ตีกันแบบนาน แล้ว มีรอบอื่นๆอีกนะที่แบบ กดจนแบบเอ้ยเมื่อไหร่จะจบวะ <laughs> เบื่อแล้วอ่ะมันอมตะกันทั้งคู่ไงเราก็เอ้ยไม่จบสักที เฮ้ยนายยอมเราเหอะ <laughs> เราเหนื่อยแล้วอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ล่าสุดเปลี่ยนอันนี้มาครับ จะไม่มีอันใหม่นะใส่อันเก่าไปก่อน ก็คือไม่ใช้และต้าน skill คือจะปิดเกมเร็วเลย จะต่อจากนี้จะหาเกียร์แบบโหดๆแล้ว ไอ้นี่น่าจะเป็นตัวที่ตีป้อมอาจจะ ถ้าโดนเต็มๆดอกเดียวน่าจะแตกเลย ประมาณนั้นนะคิทีแรง5เท่า ตีธรรมดาเท่าไหร่วะ ตี1ครั้ง 800,000 ตีสัก 900,000 9 5 45 บวกไปอีก5เท่าใช่ป่ะ ก็น่าจะคูณ6 9 6 5 5 54 ก็ตีทีละ5ล้าน 5ล้านแล้วกันนะ คิดกลมๆ5ล้านแล้วจาก buff ของมันเองอีกเป็น10ล้าน คือ Attack 2เท่า ไม่ใช่สิ ไม่แน่ใจบวกอันไหนก่อนบ้าง เอาประมาณนี้แล้วกัน5ล้านพอแล้วกัน5ล้าน6ล้าน7ล้านเนี่ยอยู่แถวนี้แล้วกันครับ <laughs> งง บางทีมันไม่คูณไง มันอาจจะตัวหลักเท่านี้ แล้วถ้าบวก สมมติตีทีละ100,000เนี่ย ถ้าบวก เพิ่มไป2เท่าก็เป็น100,000 บวกอีก200,000ข้างหลัง ก็คือ2เท่าจากค่าพลังหลัก และอันนี้ก็เหมือนเกียร์เนี่ย บวกแรงขึ้น ตีแรงขึ้น3เท่าเนี่ย ก็เป็น100,000บวก300,000ข้างหลัง เอาเป็นประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวมันจะเยอะเกิน แล้วคูณอันนี้ก็ตีแรงอีก ตีแรงชัดเจน เกียร์ใหม่ด้วยใช่ปะ เอ้ย มันตีไม่แรงนะ แต่ skill ครับ cooldown ไวมาก ก็คือแทบจะ skill ได้ทุกดอกเลย แต่ยังตีช้าอยู่นะ แต่ตัวเพื่อนน่ะเร็ว ตัวที่เรายืมมาใช้เร็ว แต่ตัวเราใช้เองก็ช้าว่ะ bug อยู่มั้งครับ เราก็แก้ ไป พี่ต่อ ไปดู step คือถ้ามีตัวประมาณผมทำตามได้เลยนะครับ คือถ้าชอบแบบเล่นแบบจบไวๆอ่ะ คือแบบยิ่งยืดเยื้อมันก็ยิ่งรำคาญไง อ่ะ ดูคนคะแนนเยอะๆกว่าหน่อยดิ ไปดูเลเวลสูงๆกว่า step เดิมครับ หลังๆนี่ผมรีบพัดเลยครับ คือจะพยายามให้ตัวเราอยู่ครบไง คือกะไม่มีใครตายเลยอะ แล้วตอนนี้รู้สึกก็จะเป็นช่วงที่หัวร้อนมั้งก็เลยรีบใช้ item ซึ่งปกติตีธรรมดาก็จบแล้ว เนี่ยถีบไปหลังป้อมครับ แล้วก็ยิงป้อมโล่งๆครับ ถ้ามันไม่เรียกตัวใหม่ก็เสร็จเราครับ เนี่ยปกเดียวไป ยิงเข้าปุ๊บเดียวเกินครึ่งหลอด ก็จบ ก็เป็นอะไรที่ดี แต่มันเสียตรง เวลาตั้งรับมันทำอะไรไม่ได้ครับ เมื่อกี้เป็นเกมที่หลังจากที่แพ้ไงก็เลยค่อนข้างจะหัวร้อน เกมนี้ก็แพ้ก็ไม่แปลกใช่ป่ะ เราสู้กับแต้มเยอะเกิน คือบางทีมก็อย่างว่าเลยครับ อยู่ดีก็ปรับให้เราแพ้ครับ ออกเกียร์เขาเยอะก็ควรแพ้ ดูดี โอ้โห น้องเอ้ย ไม่ต่ำกว่าหมื่นครับ ไม่ต่ำกว่า10,000 บาทครับ พี่ว่าเกินด้วย ถึงจะได้ขนาดนี้ หลักหมื่นครับ ก็ให้เขาไป เราก็ใจร้อนไง คือเวลาเลือกมันไม่มีให้ดูเกียร์ไม่ใช่เหรอ แต่อย่างเงี้ย ดูสูสีอะเราแพ้ มีเกียร์ใหม่1ชิ้น ดูดิ บางทีอาจจะไม่ใช่ทีมรับก็ได้ไง ไม่ใช่ทีมตั้งรับก็ได้ แต่บางทีเป็นทีมแบบทั่วๆไป คือบางทีเขาก็ปรับได้ไม่ครบไง ระบบก็อย่างนี้แหละ รอสักครู่อะดูรีเพย์ ข้อเสียของเกมของวิธีนี้ก็เดี๋ยวดูกัน ยิงไปแล้วครับ รีบฟรีดเลย ฆ่าไม่ตายเริ่มตาย เพิ่งจะตาย เกิดอะไรขึ้นไง คือปกติเห็นตาเมื่อกี้ป่ะ ตาก่อนนั้นเนี่ย ที่เปิดให้ดูอ่ะ คือแบบแป๊บเดียวตาย แป๊บเดียวตาย แล้วอันนี้คืออะไร ทำไมอยู่กันถึกจัง เกิดอะไร เหมือนจะชนะแล้วใช่ไหม โห นี่ไง โดนไปดอกเดียว อีกนิดเดียวเองครับ โดนพัดกลับก็จบแล้วครับ แล้วพอพัดกลับเราเฮ้ย ไม่นานนี่วะ ก็เร็วดี แต่ต้องซุปเปอร์ครับ อยาก โอ้โห ตายหมดแล้ว <laughs> คือวิธีนี้จะเสียเปรียบตรงนี้แหละครับ ก็คือเราไม่ได้ปั๊มแร่ เวลาโดนพายุพัดกลับแล้วยิงซ้ำอ่ะ ก็แพ้เลย จบเลย ไม่ดูแล้วครับ ก็คืออยู่แค่ตรงเนี้ย โดนต้อนตายทีละตัว นี่เป็นข้อเสียของวิธีนี้ครับ แต่ก็ทำให้จบเกมเร็วดี ก็น่าจะชอบกันสำหรับคนที่เครื่องกระตุก <sighs> แต่ยังว่าครับ คือ เอาไปดูตาได้แพ้ทีแล้วกัน ก็คือให้ดูแบบ เฮ้ย สู้ไม่ได้มันเป็นยังไง วิธีเดิมๆครับ พัดเลยครับ พัดแล้วยิงซ้ำครับ ออกมาแล้วนะครับ ไม่ตายเลยใช่ไหมครับ อยู่ครบครับ งงไหมล่ะครับ ทำไมเขาอยู่กันครบเลย และเหมือนจะหายสตันจากพายุกันไวมากด้วย นี่นะ ดูดิ ก็ยังอยู่กันดีอ่ะ เอ้ย อย่าไหลดิ เนี่ย ใส่มาครบแล้วครับ ก็ ยืนแข็งกันเป็นแถวเลย พอแล้วกันนะ คือแบบ <laughs> พอแล้วจะแพ้มันก็สู้ไม่ได้เลยอะ คือแบบ เอ้ย อะไรวะ แล้วตั้งรับเราก็แบบแพ้แบบไม่ให้สู้เลยอะ ดูซิ อันนี้-17 ดูนัดที่ลบเยอะๆแล้วกัน คือถ้าประมาณนี้ก็ได้นะ ก็ถือว่าสูสี เขาก็ปั๊ม missile แหลกเลยอะ ผมต้องเปลี่ยนทีมรับใหม่แล้วมั้ง จอมโจรคิดแม่งถึกว่ะ ฝั่งผมก็เกิดช้าจังเลยอะ ทำไมวะ ไม่เข้าใจนะ แต่เขาก็ไม่ค่อยมีตัวนะน่ะ โอ้โห เกิดมาถึงแม่งยิง missile ได้ทันทีเลยอะเอ้ยยิงเสือขาวอะ โอ้โห เสือขาวเขายืนไกลใช่ไหมเนี่ย เห็นป่ะ สุดจอเลยป่ะ โห ไกลโคตรๆเลยครับ <laughs> ไกลกว่าซูเปอร์ฮีโร่อีก โอ้โห ไปดูของก็ใส่หน่อยดีกว่า มันใช้ได้ไว้คนนี้ จะได้เรียนแบบอะเนี่ย วิธีดูก็อย่างนี้แหละ ชื่อนี้ใช่ป่ะ เสือขาวใส่อะไร ทำไมไกลนัก สองอย่างเลยวะ <laughs> โอ้โห สุดยอด ก็งง เอ๊ะ ทำไม ระยะมันก็มี ทำไมเสือขาวยิงมาได้ครับ 450 บวกไปอีก 300 ครับ 760 776 ครับ แทบจะตอง7เลย สุดยอดจริงๆครับ ปืนยิงไกล คือไม่ได้หวังอย่างอื่นแล้วมั้งครับ ดูท่าทาง คือเอายิงไกลอย่างเดียว ที่ผมไม่เอาประมาณนี้ก็เพราะ อยากให้มันเน้นติด skill ด้วยไง แต่ก็ถือว่ายังได้ตีแรงนะ หรือเพราะอย่างเงี้ยโอกาสติด skill มันน้อยไง แต่แม่งติดไปก็แย่นะ เราก็เหนื่อยนะ แต่ก็แนะนำว่าลองได้ครับ เอ๊ะ แต่ทีมผมมีไอ้นี่ไง buff ติด skill ให้ไง เราก็ไม่ต้องติด skill เยอะก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวค่อยลอง โอเคครับ เป็นไงครับ เนี่ยบางทีก็มานั่งดูอะไรพวกเนี้ยเราก็ได้ วิธีจัดทีมที่หลากหลายขึ้น ลาโอไม่ต้องแล้วบ้างครับ ดูแล้วไม่ work เลย มงเหรอ คืออยากได้ตัวชนเพิ่มไง แต่ถ้าไปเท่าที่เห็นก็คือไปตายไปตาย ก็บางทีอาจจะ หันกลับไปใส่ตัวเล็กๆก็ได้ หรือจะรีบทำไดโนเสาร์ครับ ก็ยังตัดสินใจอยู่ เพราะ patch มันกวนตีน <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไงเราก็เอ้ยเอาไงดีวะ ประมาณนี้เหรอวะ พอเหรอวะ7ตัว ไม่รู้ mod มันมีปั๊มแร่หรือเปล่าไง เราไม่รู้ โอเคครับ วันนี้ก็จบที่เท่านี้ดีกว่า ก็ถ้าเล่นแล้วปวดหัวก็เผาๆลงบ้างก็ได้ครับ ผมนี่บี้ไม่ค่อยขึ้นเลยใช่ไหม วันนี้ก็เสียไปอีก10 บี้ครับเพราะหัวร้อนนี่แหละ คือเล่น เฮ้ย แพ้ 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 ยิ่งไอดีหลักนี้ อันนี้ยังดีไง ถ้าชนะก็แป๊บเดียวจบ รู้ผล ถ้าแพ้ก็โอเคเข้าใจได้ เหมือนเราตีป้อมช่วงแรกๆอะคือถ้าบอทใช้ไอเทมสู้แล้วเราก็แพ้ไง ก็เข้าใจได้ แต่ไอดีหลักมันไม่ได้อย่างนี้ไง มันต้องไปตีแลกกันมัน2 นาทีขั้นต่ำอะครับ กว่าจะจบ ต้อนจนเข้าอยู่หน้าบ้านแล้วก็ยังฆ่าเขาไม่ได้อย่างเงี้ย มันนานไง แล้วก็ค่อนข้างจะเครียดอยู่ กลายเป็นว่า เอ๊ะ ถ้าสู้ไม่ได้จะเล่นไปทำไมวะ โอเคครับ ก็เดี๋ยว วันนี้น่าจะทำแอดเพื่อนของเดือนตุลา ก็ตามลิงก์แฟนเพจด้านล่างใต้คลิปไปดูแล้วกัน ไปฝากชื่อไว้ก็ใส่ให้ถูกที่นะ คือบางทีก็ขอแบนนิดนึงสำหรับคนที่แบบ แปะไปทั่ว น้องไม่รู้ว่าน้องเขารู้หรือเปล่าว่ามันคือการเสียมารยาทนะ หรือถ้าไม่อยากมีเขาก็ได้ ก็ควรจะไปอยู่ที่เขาไม่มีกันไง ถ้าเขาแบบ ง่ายเขาเราควรจะเลือกอยู่ที่ที่ เหมาะสมกับเรา อย่างพี่เนี่ยก็ชอบให้มันเป็นระเบียบนิดนึง ก็ไม่ใช่ให้เป๊ะเป๊ะอะไรต้องใส่อะไรให้ครบต้องอย่างนี้เท่านั้น ผิดจากนี้ไม่ได้ พี่ก็ไม่ใส่พี่ก็ไม่ได้ขอเยอะขนาดนั้น พี่ก็ขอแบบถ้าน้องอยากสะดวกมากขึ้นก็ควรจะใส่ลิงก์ประมาณนี้ เพื่อนๆจะได้แอดง่ายๆ ก็แค่นี้ก็ถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไรก็แอดยากก็คนแอดน้อยก็แค่นี้เอง ความซวยก็อยู่ที่ตัวน้องเอง ก็ดันเลือกที่จะไม่ทำ ส่วนที่ใครขยันหนักแปะไปทั่วเลย อันนั้นเขาเรียกอะไรฝัดสแปมก็คือเสียมารยาทเหมือนกัน คือถ้าเป็นตอนเด็กๆมันก็ได้นะ คือแบบ พยายามเปิด พยายามให้ตัวเองมีตัวตนไงนี่กูนะกูชื่อนี่นะเฮ้ยสนใจกูดิประมาณนั้นนะ แต่พอมาอยู่ในสังคมก็ต้องเข้าใจว่า บางทีเขาเตรียมที่ไว้ให้แล้ว น้องแค่ไปตรงที่นั้นปุ๊บ ใส่ลิงก์ให้ถูกปุ๊บแค่นั้นเองจบสบาย แต่ถ้าน้องเลือกที่จะไปที่อื่น ไปหลายๆที่เหมือนมีสอบสมมติวันนี้เขาสอบที่ห้อง 2มีทั้งหมด10ห้องแต่น้องไม่ไปห้อง2น้องไปห้อง1ห้อง5ห้อง9แล้วไปเดินถามทั่วเลยเอ้ยพี่ผมจะสอบที่ห้องนี้อ่ะ ทำไมไม่ให้ผมสอบประมาณเนี้ย <laughs> คือถ้าไปถูกที่แป๊บเดียวก็จบไงทำถูกวิธีนั่นแหละ สำหรับสังคมคนหมู่มากครับมันก็ต้องมี ระเบียบประมาณนี้เพื่อที่จะ ให้มันง่ายขึ้น ซึ่งน้องก็ ใจเย็นนิดนึงแล้วกัน ว่า คือเขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องรีบอะจับตามองเพราะน้องจะเห็นพวกคนบางคนที่ ไม่ทำพยายามไม่สนใจไม่ศึกษา ไม่พยายามอ่านว่ากฎระเบียบเขาว่ายังไง แล้วกลายเป็นว่าอีกฝ่ายที่ทำงานอะ เหมือนอะไรอะไปติดต่อราชการทำอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วบางทีเขาก็เตรียมคู่มืออะไรมาบอกนะมีป้ายติดมีอะไรแต่ อีกฝ่ายเขาไม่รู้ถืออะไรเป็นพิเศษ ต้องบริการกูนะอะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้ไงเพราะคนบางที เขามากันเยอะ มีประชาชนมา สมมติว่าทำบัตรประชาชนเนี่ยมันก็ต้องไปตามขั้นตอนใช่ไหมล่ะต้องไปตรงนี้ก่อนแล้วตรงนี้ก่อน แล้วถ้าคุณไปแบบ ไม่อ่านไม่สนใจเรียกต้องมาบริการโดย ตัวต่อตัวอย่างเงี้ยมันก็ <sighs> พูดยากนะ แค่นี้แล้วกันบ่นเยอะแล้วครับ แต่หลังจากนี้คงจะบ่นแล้วล่ะเพราะไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วเล่นมากก็ปวดหัว โอเคสวัสดี